อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากช่อง AutoCraze Garage ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์เทคโนโลยียานยนต์และประสบการณ์การขับขี่แบบละเอียด เข้าใจง่ายสำหรับผู้ชมชาวไทยทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Skoda Octavia รถซีดานจากยุโรปที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ด้วยจุดเด่นด้านความคุ้มค่าการใช้งานจริง และภาพลักษณ์ที่ดูสุภาพแต่แฝงความสปอร์ต รุ่นปี 2026 นี้ได้รับการปรับปรุงหลายด้าน เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ด้านการออกแบบภายนอก 2026 Skoda Octavia มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดและดูทันสมัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ไฟหน้าแบบ LED Matrix ให้ทั้งความสว่างที่ยอดเยี่ยมและช่วยลดแสงแยงตารถคันอื่น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตอย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ดูเฉียบคมและหรูขึ้น ทำให้ภาพรวมของตัวรถดูพรีเมียมกว่าเดิม และยังคงเอกลักษณ์ของสโกด้าที่เน้นความเรียบหรูและใช้งานได้จริง ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้างขวาง โปร่งสบายวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระ ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล แผงคอนโซลหน้าเรียบง่ายแต่ดูทันสมัย หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบมาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามสไตล์ของผู้ขับ เพิ่มความสะดวกและความล้ำสมัยให้กับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ 2026 Skoda Octavia มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้กำลังดีและตอบสนองรวดเร็ว รวมถึงรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกความเร็ว ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาอย่างเหมาะสม ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทั้งบนถนนในเมืองและทางไกล พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีให้การควบคุมที่แม่นยำและสร้างความมั่นใจให้ผู้ขับ ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ 2026 Skoda Octavia มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการใช้งานของครอบครัว คนทำงานหรือผู้ที่ต้องการรถซีดานที่สามารถรองรับการเดินทางและกิจกรรมได้หลากหลาย โดยรวมแล้ว 2026 Skoda Octavia เป็นรถที่ผสมผสานความหรูเทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยุโรปที่ใช้งานได้